สวัสดีค่ะพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยชาวยูทูบทุกคนขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟวันนี้ขึ้นแล้วแต่ก่อนนี่บ่ขึ้นไปแก้ไขขึ้นแล้วแก้ไขขึ้นแล้วแต่ก่อนนี่บ่ขึ้นโอ้ยเสียงนกกาเว้าพี่น้องสวัสดีค่ะ6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องนกกาเว้าฮ้องแซวซ่าอยู่พี่น้องขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจให้มีแต่ความสุขความเจริญ